ท่านผู้ชมครับ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องจริยธรรมเนี่ย ด้านหนึ่งสกัดนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวพวกที่มีปัญหาให้ออกไปจากการเมืองแต่ในสถานการณ์ขนาดนี้นะครับกลับเป็นคุณอย่างยิ่ง กับพรรคเพื่อไทย ในการที่จะใช้ กดดัน พรรคร่วมรัฐบาลบีบคั้นต่อรอง นะที่ผมย้ำนะไม่โง่ก็กลัวทักษิณสุดๆลนลานอยากจะเป็นรัฐบาลเนี่ย นะ มันเป็นข้อเท็จจริง เพราะสิ่งที่ควรทำก่อนหน้านี้เนี่ย ภูมิใจไทยพลังประชารัฐร่วมไทยสร้างชาติ ต้องจับมือกัน แล้วต่อรอง ผ่านไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผม ต้องมาสรุป ว่าไม่รู้ว่าโง่หรือกลัวจนลนลาน ถ้าจับมือเรียกพรรคเพื่อไทยมานั่งแถลงเหมือนตอนตั้งรัฐบาลเศรษฐา นะ จะบิดพลิ้วไม่ได้ แต่ ทั้งสิ้นทั้งปวง เป็น เกมและกลยุทธ์ทางการเมืองอันลึกซึ้งของ ทักษิณ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ว่าตัวเดินเกมให้ทักษิณไปสู่เป้าหมายนี้เนี่ยคือใคร นายทุนใหญ่ครับเขาว่านายทุนใหญ่คนนี้เป็นนายทุนใหญ่ของพรรครวมไทยสร้างชาติ นะ และ จริงๆจะเดินเติบโตมาได้ก็เพราะการสนับสนุนของทักษิณ นะ เป็นผู้ที่เดินเกมสร้างความปั่นป่วนในพรรคพลัง ประชารัฐ ทำให้พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรแตกแยกกัน นะ เป็นคนที่ พาเอาธรรมนัส นะมาเชื่อมโยงกับเฉลิมชัย เฉลิมชัยเนี่ยสนิทสนมกับนายทุนคนนี้มาอย่างยาวนาน เพราะ เคย จะไปทำธุรกิจ ที่ประจวบคีรีขันธ์ นะ วันนี้นะเขาบอกว่าโอ้โห เป็นผู้ที่มีความสนิทสนมเป็นวนวายนะ แล้วก็ให้ ทุนสนับสนุนในการเลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์ เขาพาเฉลิมชัยมาคุยกับร้อยเอกธรรมนัสนะ คุยมาตั้งแต่ก่อนที่เศรษฐาจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ และนั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ว่าจะมีการป่วนให้ร้อยเอกธรรมนัส กับพลเอกประวิตร แยกทางกัน ประเด็นที่เป็นประเด็นหลักในตอนนั้นก็เรื่องที่ พลเอกประวิตรไปรับเอาวันอยู่บำรุง นะ มาอยู่ในพรรค นะ เปิดประเด็นออกมาทันทีว่าพลเอกประวิตรทำอย่างนี้ นะทักษิณไม่พอใจ เป็นอย่างยิ่งและนั่นก็เป็นสาเหตุ ให้มีการไปฟื้นฟูพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคกล้าธรรม ให้ อาจารย์แหม่มคือนฤมลภิญโญสินวัฒน์ไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรครอไว้ว่าถ้าเมื่อถึงวันแตกหัก ก็จะได้ แยกออกจากพลังประชารัฐไปสังกัดพรรคกล้าธรรมแล้วก็รอสถานการณ์ ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าเศรษฐาจะอยู่หรือไป และเมื่อเศรษฐา ไป ใน ช่วง 2-3 วันในการฟอร์มรัฐบาลใหม่ก็มีข่าวหลุดออกมาตลอดเวลา ว่า ทักษิณไม่ต้องการให้คนตระกูลวงสุวรรณ มาเป็น รัฐมนตรีก่อนหน้านี้คนเขารู้ทั่วกันแหละครับ ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรนั้นไม่ถูกกับธรรมนัส นะ แล้วก็เป็น รูปธรรมมันชัดเจนที่ธรรมนัสเดินเกม ไม่อยู่ภายใต้รองนายกที่ชื่อพลตำรวจเอกพัชรวาทไปอยู่กับ ภูมิธรรม จากพรรคเพื่อไทยอยู่ต่างพรรคแต่ความจริงมันก็เหมือนย้ายพรรคไปแล้วนะ ข่าวก็ถูกปล่อยออกมาว่าทักษิณเพื่อไทยไม่เอา ตระกูลวงสุวรรณ ไอ้ข่าวนี้ปล่อยผ่าน นักข่าวผู้จัดการคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงนะ สาเหตุ ที่อ้างเรื่องความไม่พอใจเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ว่า พลเอกประวิตรให้40 สวไปล้ม เศรษฐา รับร้อยตำรวจเอกเฉลิมมา วันโหวตอุ๊งอิ๊งเป็นนายกพลเอกประวิตรก็ไม่ไปโหวตนะครับ และ เมื่อ มีการเสนอชื่อ รัฐมนตรีในสังกัดของพรรคพลังประชารัฐปรากฏว่าพลเอกประวิตรก็ไม่เสนอชื่อของธรรมนัส ผู้สื่อข่าวถามก็บอกว่าได้รับการประสานงานจากพรรคเพื่อไทย ว่าไม่เอาร้อยเอกธรรมนัสเป็นเรื่องสิครับ ธรรมนัสไม่พอใจ ไม่เชื่อว่า พรรคเพื่อไทย เสนอมาอย่างนั้นนะ ไอ้ที่มาอ้างว่าพรรคเพื่อไทยนะหรืออุ๊งอิ๊งไม่เอาธรรมนัสนั้น เพราะกลัวมีปัญหาในการเสนอเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะฮะ ไม่จริง พลเอกประวิตรต้องการจะเล่น ร้อยเอกธรรมนัส ก็ต้องตอบโต้กลับ ก็เหมือนเป็นข่าวเลยครับนัดสสไปให้กำลังใจที่กระทรวงเกษตร ส่วนจะมีการแจกกล้วยกันหรือไม่ ก็ต้อง ไปดูในระหว่างนั้นพลเอกประวิตรก็ส่ง นายไพบูลย์นิติตะวันไปประสานงาน ว่าเฮ้ยคุยกันดีๆได้ไหมแต่ไม่แล้วครับ ร้อยเอกธรรมนัสทุบโต๊ะแถลงข่าวแตกหักแถมทวงบุญคุณ ว่าตัวเองนั้นร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐมา ตั้งแต่เป็นวุ้น โอ้โห ท่านผู้ชมครับผมจะหัวเราะให้ฟันหักร้อยเอกธรรมนัสไปร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐผมจะบอกได้เลยวันนั้นใครๆก็แห่มาที่พรรคพลังประชารัฐเพราะอะไร เพราะ3 ป.ครับ เพราะคสช.ครับ เพราะอำนาจเงินครับ ต้องพูดกันแบบนี้ ร้อยเอกธรรมนัสสมสารมาเข้าพรรคพลังประชารัฐ ให้พลเอกวิทย์ เทพหัสดินณอยุธยา นะ หรือบิ๊กน้อยเนี่ย พามาฝากตัวกับพลเอกประวิตร ในฐานะเขาเรียกว่าอยู่ในแวดวงผู้กว้างขวางด้วยกัน โดยข้อเท็จจริงในทางการเมืองแล้วเนี่ยธรรมนัสเนี่ยนะ จิ๊บจ้อย ตอนไปลงสส พรรคเพื่อไทย บัญชีรายชื่ออยู่ในลำดับที่อะไร นะครับเมื่อปี54ท่านผู้ชมลำดับที่55ครับ เป็นลำดับที่ชัดเจนว่า ไม่มีทางจะได้เป็นสส แต่เขาต้องการเอาชื่อมาเพื่อให้ช่วยและดูว่าเผื่อจะให้ตำแหน่งทางการเมืองแห่งหนอะไรบ้างหรือจะจัดสรรผลประโยชน์หรือเข้าไปแล้วนะจะมีโอกาสประสานเรื่องผลประโยชน์อะไรได้บ้างมันก็แค่นั้นแหละครับต้องถือว่าอยู่ในระดับปลายแถวเข้าพลังประชารัฐมาตอนแรกก็ให้ดูแลจังหวัดพะเยา แต่อย่างว่า ร้อยเอกธรรมนัสก็คือร้อยเอกธรรมนัสนะพยายามแสดงศักยภาพจนได้ดูแลภาคเหนือตอนบน ไม่ได้ดูแลภาคเหนือทั้งหมดนะครับเพราะภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับ สมศักดิ์เทพสุทินเขารับผิดชอบอยู่ นะครับ หลังการเลือกตั้ง ในปีพ.ศ. 2562 ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร จะอยู่ในฐานะสำคัญอย่างไร ได้แค่ตำแหน่งนี้ และในความเป็นจริงนะครับ พลเอกประยุทธ์ไม่ตั้งมาตั้งแต่ต้นพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับต้องไปไม่อยากใช้คำอ้อนวอนนะครับไปพูดกับพล เอกประยุทธ์พูดแล้วพูดอีกว่าต้องการเอาคนไว้ใช้ เป็นไงล่ะครับ วันนี้เป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็เห็นอยู่มันชัดเจนเลยครับ ว่าพลเอกวิทย์ บิ๊กน้อยก็โดน พลเอกประวิตรก็โดนนะ สำหรับพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ตอนที่ พลเอกประยุทธ์ ฟันธง ไม่เอาร้อยเอกธรรมนัส ฟันธงว่าต้องเอาออกจากพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตร ต้องจำใจเพราะพลเอกประยุทธ์ ปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรแล้ว นะแล้วก็ย้ำเลยว่าต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรนะ โอ้โหยังรัก ยังให้โอกาส จัดฉากขับ ไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยนะให้ไปเป็นเลขาแล้วก็ส่งพลเอกวิทย์นะ เจ้านายของร้อยเอกธรรมนัสไปเป็นหัวหน้าพรรค แต่ทำไปทำมาไปขัดแย้งกับพลเอกวิทย์จัดการพลเอกวิทย์เสีย เรียกว่าหมอบไปเลยขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค เศรษฐกิจไทยแทนประกาศใหญ่โตเลยจะต้องเป็นพรรคขนาดกลางต่อไปจะต้องยิ่งใหญ่แต่ท้ายที่สุดเมื่อ ทุนใหญ่ จัดการให้พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์แตกแยกกันได้ธรรมนัส ก็ได้กลับมาเป็น เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แต่ หลังการเลือกตั้งไปไหน สำเร็จหรือล้มเหลวครับล้มเหลวครับท่านผู้ชมครับไอ้40ที่นั่งนี่ถือว่าล้มเหลวนะย้ำนะครับว่าที่พรรคพลังประชารัฐได้แค่40ที่นั่ง เพราะเกิดความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐ และมีการแยกตัวไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ สร้างความแตกแยกระหว่างพี่น้องสามปอที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนาน นะ ผมเรียนเลยว่าทุนใหญ่เป็นคนจัดการ ฉากนี้ทั้งสิ้น โดย ทักษิณกำหนดให้เดินเกม ด้านหนึ่งไปสนับสนุนธรรมนัส ให้เดินเกมล้มพลเอกประยุทธ์สนับสนุนเงินในทางลับ นะ อีกทางหนึ่ง เมื่อถึงวันโหวตก็เอาเงินมาให้คนของพลเอกประยุทธ์ ไปจัดการจ่ายแจกผมมีตัวเลขเรียบร้อย พลเอกประยุทธ์ ได้รับการโหวต ไว้วางใจ เกิดความเชื่อถือทุนใหญ่ โอ้โห เสียสละเงินจำนวนมาก รักษาเราเอาไว้ แต่ผลปรากฏว่าพี่น้องสามปอต้องแตกกัน พรรคพลังประชารัฐ แยกออกเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติมันฐานเดียวกันมันแพ้ตั้งแต่ในมุ้งอยู่แล้วเด็กอมมือในทางการเมืองก็อ่านขาด แต่พลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์จะด้วยหน้ามืดในสถานการณ์ขนาดนั้นถูกปั่นขนาดไหนก็ตามแต่ เดินไป แข่งกันเอง มันก็ตาย และที่สำคัญชัดเจนครับ ไม่ไปสู้ในภาคเหนือภาคอีสานมาแข่งกันเองในภาคใต้ภาคกลางกทมฟาดฟันกันเอาเงินไปถมสู้กัน จบดังนั้นในสถานการณ์ล่าสุดที่ทักษิณชินวัตรออกมาเหยียบย่ำดูแคลนพลเอกประวิตร นะ ในงานไปแสดงวิสัยทัศน์ที่สถานีโทรทัศน์เนชั่นเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็หักหน้าพลเอกประวิตรมาแล้ว ว่าเฮ้ย ที่พลเอกประวิตรอ้างว่าโทรศัพท์มาคุยเรื่องเสนอชื่อ รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐไป4คนนั้นไม่ได้รับโทรศัพท์แต่อย่างใด นะแล้วตอนเสนอก็เหมือนที่เป็นข่าวครับว่าไม่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสจนกลายมาเป็นปัญหาประกาศแตกหักกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าอยู่ในเกม การเมืองที่ต้องการเล่นงานพลเอกประวิตร ให้ตาย คาที่ไหม ทักษิณ ออกมาพูดให้น้ำหนักเอียงข้าง ไปทางร้อยเอกธรรมนัส ทั้งๆที่ทางการเมืองเนี่ยมันไม่มีที่ไหนหรอกครับมันจะสง่างามไปเอากลุ่ม มาหยุมมาตรงนี้หน่อยขยุ่มมาตรงนี้หน่อยโอ้โหมาเลยนะขอให้เป็นพวกกู แต่ทักษิณชินวัตรไม่สนใจหรอกครับ นะ ทั้งๆที่โดยข้อเท็จจริงเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าธรรมนัส เป็น รัฐมนตรีไม่ได้ถูกเรื่องจริยธรรมแน่